รู้หรือไม่ Momo Cargo สามารถกดรับการแจ้งเตือนผ่าน LINE พร้อมสถานะติดตามสินค้าได้แล้ว เพียงแค่ล็อกอินเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นให้กดปุ่มรับการแจ้งเตือนผ่าน LINE สีเขียวมุมบนซ้ายมือ กดเข้ามาแล้วก็จะขึ้นหน้าให้เรากดรับการแจ้งเตือนผ่าน LINE อีกครั้ง พอกดเข้ามาแล้วก็จะขึ้นหน้าให้เราล็อกอินผ่าน LINE โดยที่ให้ใส่อีเมล และรหัสผ่านที่เราสมัคร LINE ลงไป หรือเข้าสู่ระบบด้วย QR code ก็ได้นะคะ หลังจากล็อกอินแล้วก็จะขึ้นให้เรากดอนุญาต เราก็กดอนุญาตได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นสถานะการเชื่อมต่อสำเร็จแบบนี้ค่ะ การกดรับการแจ้งเตือนผ่าน LINE นี้นะคะ หากทำสำเร็จแล้ว เราก็จะได้รับการแจ้งเตือนทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะตั้งแต่การชำระเงิน ไปจนถึงสินค้าส่งถึงไทย การแจ้งเตือนวันหยุดต่างๆ รวมไปถึงโปรโมชั่นพิเศษจากน้องโมโม ก็จะได้รับการแจ้งเตือนผ่าน LINE นี้ค่ะ และ LINE นี้นะคะ ก็สามารถพูดคุยหรือสอบถามข้อมูลต่างๆ กับทางแอดมินของ Momo Cargo ได้ด้วยนะคะ พร้อมให้บริการตลอดเวลาทำการ 8 โมงเช้าจนถึงเวลา 5 โมงเย็น แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่า หากกดสแกน QR code หรือว่าแอด LINE มาเฉยๆ ก็จะไม่ขึ้นสถานะติดตามให้นะคะ จะต้องเข้ามากดรับการแจ้งเตือนผ่าน LINE ด้วยวิธีนี้เท่านั้น อย่าลืมกดเพื่อรับการแจ้งเตือนที่ดีกว่า น้องโมโมรอคุณอยู่นะคะ